เวเนซุเอลา มีน้ำมันมากที่สุดในโลก แต่ทำไมการผลิตต่ำ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นประเทศในอเมริกาใต้ และเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองพิสูจน์แล้วว่ามากที่สุดในโลก มากกว่าซาอุดิอาระเบีย และมากกว่าประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ทุกประเทศบนโลกใบนี้ค่ะ แต่คำถามก็คือว่าทำไมประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลก ถึงผลิตน้ำมันได้น้อยกว่าประเทศเล็กๆ บางประเทศซะอีก และทำไมสหรัฐถึงสนใจเวเนซุเอลาอย่างหนักค่ะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้นะคะ เราต้องเริ่มจากหัวใจของอุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลา นั่นก็คือ PDVSA PDVSA ก็คือรัฐวิสาหกิจน้ำมันของเวเนซุเอลา เป็นองค์กรที่ควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำมันค่ะ ตั้งแต่การขุด การกลั่น การขนส่ง ไปจนถึงการส่งออก แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่า PDVSA เคยเป็นบริษัทน้ำมันที่แข็งแกร่งระดับโลก แต่ถูกการเมืองทำลายลงทีละนิดทีละน้อยค่ะ ตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีฮูโก ซาเวส ก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2542 ถึง 2556 รัฐบาลก็เริ่มแทรกแซง PDVSA อย่างหนักค่ะ ผู้เชี่ยวชาญถูกปลด คนของรัฐบาลถูกแต่งตั้งเข้ามาแทนที่ งบซ่อมบำรุงถูกตัด รายได้จากน้ำมันถูกนำไปใช้ทางการเมืองมากกว่าการลงทุน ทีนี้พอเข้าสู่ยุคของมาดูโร ปัญหายิ่งหนักขึ้น โครงสร้างพื้นฐานก็เริ่มพังค่ะ โรงกลั่นหยุดทำงาน ท่อส่งน้ำมันรั่ว และเครื่องจักรไม่มีอะไหล่ซ่อมค่ะ ทำให้การผลิตน้ำมันนั้นลดฮวบลงอย่างน่าตกใจค่ะ จากที่เคยผลิตได้ 3 ล้านบาร์เรลต่อวัน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 860,000 บาร์เรลต่อวัน คิดเป็นไม่ถึง 1% ของการบริโภคน้ำมันโลกค่ะ ทั้งที่ประเทศมีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกกว่า 303,000 ล้านบาร์เรลเลยค่ะ นอกจากนี้น้ำมันของเวเนซุเอลายังเป็นแบบ heavy sour น้ำมันประเทศนี้นะคะก็คือหนืด ขุดยาก กลั่นยาก ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเลยค่ะ แล้วก็ต้นทุนสูงกว่าน้ำมันเบาที่สหรัฐผลิตเองด้วยค่ะ ดังนั้นแม้จะมีน้ำมันเยอะ แต่ไม่ใช่น้ำมันที่ผลิตง่ายเหมือนประเทศอื่นค่ะ แต่ว่าปัญหาภายในประเทศยังไม่หนักเท่าปัญหาที่เวเนซุเอลาต้องเจอจากภายนอก เพราะว่าประเทศนี้ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐมานานหลายปี แล้วคว่ำบาตรเริ่มเมื่อไหร่ ทำไมถึงถูกคว่ำบาตร และทำให้อุตสาหกรรมน้ำมันนั้นพังลงได้อย่างไร ติดตามต่อได้ในตอนที่ 2 ค่ะ